ครับ สำหรับมื้อนี้ทีมงานคนเกษตรเงินแสนนะครับ อยู่ในสัญลักษณ์ก็คือเกษตรอีสานนะครับ มื้อนี้ก็พาทีมงานพระเอกตัวจริงนะครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์ครับ ลงพื้นที่ลงแปลงของลูกค้า ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายวันนา อินอ่อน
วันนา หินอ่อน
อินอ่อนครับ
อินอ่อนครับ อยู่บ้าน
อยู่บ้านโพธิญาณ ตำบลโพธิ์ไทย อำเภอเตียว จังหวัดยโสธรครับ
นะครับ อันนี้ก็โดยเฉพาะพี่วันนานี่ก็เป็นเกษตรกรมืออาชีพนะครับ ก็ปลูกพืชผักจนรวยครับ โดยเฉพาะพริก มะเขือเทศ มัน พริกขาวพวกนี้นะครับ อันนี้คือปลูกทุกปี อ้อย ก็ถือว่ารวยย้อนเกษตรนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็ หรือทั้งหมดตอนนี้ก็จะใช้ของยูนิไลฟ์นะครับ เป็นตัวหลักเนาะพี่วนาเนาะ
ครับผม
ในกลุ่มนี้ก็ที่อยู่เห็นตอนนี้ก็เป็นไฟ เป็นซีวิว เป็นตัวนี้ก็มาใส่เกี่ยวกับหยังครับ
ครับ ฉีดบำรุงนี่แหละครับ
ฉีดบำรุงพริกนะครับ ตอนนี้พริกของพี่วนาได้จักเดือนแล้วครับ
ได้ 20 กว่ามื้อครับ
20 กว่ามื้อนะครับ ตอนนี้ปลูกเนาะ
ครับ
ตอนนี้ปลูกได้ 10 กว่ามื้อ ตอนนี้ก็มาทดลองการเฮ็ดพริกน้ำหยดคลุมผ้ายางเนาะ
ครับผม
ประมาณจักไร่ครับพี่วนาครับ
ไร่กว่าๆ ไร่สองงานนี่แหละ
ไร่สองงาน พริกจักต้นครับ
ประมาณ 5,000 ครับ
5,000 ตอนนี้เพิ่นปลูกถี่จักหน่อยนะครับ ซูมกล้องไปเบิ่งตอนนี้ ระยะห่างกันน่าจะอยู่ประมาณ 40 เซนเนาะ
ครับผม
30 ถึง 40 เซนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการนำร่องครับ โดยอาศัยข้อมูลทางยูนิไลฟ์นำ เพราะฉะนั้นสำหรับพี่น้องก็อยากปลูกพริกมืออาชีพนะครับ อยากปลูกพืชเป็นมืออาชีพ โดยเฉพาะปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือหญ้าเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการคุมหญ้าพี่วนาก็ลองเบิ่งตอนนี้นะครับ ว่าเฮามาหญ้า มาเสียหญ้านะครับ มาสับหญ้า ตอนนี้หญ้าเพิ่นก็มีเฉพาะนะครับ อยู่ในกลางร่องนะครับ ตรงคลุมผ้า ตัวนี้ก็ตัดปัญหาเรื่องหญ้าไป และการหดสวนตัวนี้ก็ใส่สายน้ำหยดทดแทน เกิดพี่น้องครับ สำหรับมือใหม่คือกัน หรือมือเก่าก็ดีครับ เกิดว่าเบิ่งคลิปตัวนี้แล้วนะครับ วิดีโอแล้วของพี่วนาครับ อยากสอบถามรายละเอียดว่าเฮ็ดจั่งใด โดยเฉพาะทางพี่น้องทางยโสธร หรือบ้านโพธิญาณเนาะ
ครับผม
อยากมาเบิ่งตอนนี้ก็สอบถามมาเบอร์โทรพี่วนาได้ครับ ฝากเบอร์โทรผ่านสื่อทีมงานคนเกษตรเงินแสนไปอีกรอบนะครับ
062-985-6576 ครับ
เอาละ ย้ำอีกรอบนะครับ
062-985-6576
ก็สอบถามรายละเอียดได้ครับ ว่าอยากมาเบิ่งต้นแบบที่มันเฮาเฮ็ดเกษตรครับ ยุคใหม่มันง่าย ก็มาเบิ่งแปลงพี่วนาได้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ทีมงานคนเกษตรเงินแสนลาพี่น้องไปก่อนครับ พบกันคลิปใหม่ครับ